ผมน่าจะเจอไอ้ขาตั้งมือถือนี้ตั้งนานแล้วครับ เป็นขาตั้งมือถือที่ creator ทุกคนควรมีติด มีแค่อันเดียวเอาอยู่
เฮ้ย
สมมติเป็นสาย vlog นะ
สมมติบอก
ดึงขึ้นมาปั๊บใส่มือถือ นี่ ปุ๊บโป๊ะ แค่นี้อ่ะ vlog ได้ vlog ได้
บอกแล้ว
vlog แล้ว
แนวตั้งได้ไหม
ถ้าเป็นแนวตั้ง อย่างนี้ก็ได้
แนวตั้ง อ้าวได้แล้ว
ได้หมดไลฟ์สด
ครับ
ทุกคนกดข้างล่างเปาะมันกลางออก ดึงดู ยืด มันโคตรสูงเผื่อใครตัวยาวไงเผื่อใครตัวยาวไหลสูงสูง
อ่า
สามขาแล้วแบบแน่น ดูวัสดุแข็งแรงจริงผมโคตรชอบเลย นี่ อันนี้ไลฟ์สดตั้งได้แล้วประเด็น ดูนี่ดูนี่
ไอ้ติดไฟ
โบ๊ะเข้าไป อย่างนี้
ติดไฟติดไม้ได้อีก
ได้ติดไฟติดไฟได้อีก คือมันเจ๋งจัดในกรณีที่เราถ่ายบนโต๊ะเราอาจจะแบบอ่าติดมุมอ่าตั้งมุมอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้
อ่า
อ่ะอย่างนี้ได้
รีวิวสินค้า
ใช่รีวิวสินค้าบนโต๊ะอ่ะถ่ายอย่างนี้ได้ หรือจะเซลฟี่ภาพหมู่
ง่ายตอนไปเที่ยว
โอ้โหอย่างนี้เลย มีรีโมทให้ด้วย
ครับกด
กดโป๊ะถ่ายได้ เฮ้ย
จบ
คือมันเจ๋งจัดเลยทุกคนขนาดแค่นี้พกติดตัวเก็บง่าย คุณภาพแบบเนี้ย ราคาปกติพันกว่า แต่โปรโมชั่นตอนนี้ทุกคนในตะกร้า เหลือแค่ห้าร้อย จะบ้า คุณภาพโคตรคุ้ม กดเลยที่ตะกร้าทุกคน